เรียกได้ว่าฮือฮานักวิจัยไทยค้นพบดอกไม้ชนิดใหม่ของโลก ตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่ลิซ่า BLACKPINK เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์สาวที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับลิซ่า BLACKPINK และไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยเป็นเงินเป็นทอง และมีแฟนคลับคอยติดตามเพียบ ล่าสุด 11 เมษายน ไทย PBS รายงานว่านักวิจัยสังกัดภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำโดยดร.ธนวัฒน์ ชวสกุล นางสาวอนิสรา ดำทองดี นักศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาความหลากหลายทางชีวภาพ และชีววิทยาชาติพันธุ์ และนายอับดุลลอเม บาก้า นักวิจัยสังกัดกลุ่มวิจัยอิสระ พร้อมผู้ร่วมวิจัยอีกหลายคนร่วมกันศึกษาตัวอย่างพืชดอกวงศ์ตระกูลกระดังงา ในจังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้ได้บูรณาการข้อมูลสัณฐานวิทยา และวิวัฒนาการชาติพันธุ์เชิงโมเลกุลเข้าด้วยกัน พบว่าเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกหนึ่งชนิด คือบุหงาลลิซ่า มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Physoderma larisae Dant Barker and Chaovasku โดยตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่ลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า ศิลปินดังชาวไทย จากวง BLACKPINK ของเกาหลีใต้ ซึ่งความมุ่งมั่นของลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาระดับปริญญาเอกของนางสาวอนิสรา ดร.ธนวัฒน์ กล่าวว่า บุหงาลลิซ่ามีลักษณะเด่น คือเป็นดอกไม้เลื้อยแข็ง ดอกเป็นดอกเดียว มีกลิ่นหอมแรง กลีบดอกหนา เหลือง ชั้นกลีบนอกเรียวยาว กลีบชั้นในประกบกันไม่บานออก มีความยาวประมาณครึ่งหนึ่งของกลีบชั้นนอก จากการสำรวจพบว่าบุหงาลลิซ่าเพียง2ต้นในทุติยภูมิใกล้สวนยางและสวนผลไม้ ในอำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส แต่เมื่อเร็วๆนี้ได้ถูกตัดไป1ต้น ทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่ง จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องช่วยกันอนุรักษ์และขยายพันธุ์บุหงาลลิซ่า ก่อนที่จะเหลือเพียงชื่อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ